ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมากหรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้โดยให้มีการโอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงินค่ะซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานฉ้อโกงนะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อค่ะหากพบเบาะแสสามารถโทรแจ้งได้ที่ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 เก้าค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายฉัตรชัยสิริ